สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เสนอ หมูสามชั้นผัดพริกหยวกหรือว่าผัดพริกบวกหมูสามชั้นเนาะค่ะเนาะก็มีวัตถุดิบดังนี้ค่ะหมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะพริกหยวกล้างหั่นทำความสะอาดหอมใหญ่หรือว่าหอมพม่าก็ได้เด้อจ้าเด้อตามด้วยกระเทียมสับพริกแดงหั่นไว้แต่งหน้าค่ะต้นหอมค่ะพี่น้องจ้าสำหรับวัตถุดิบเนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลทรายซอสหอยซอสฝาเขียวน้ำปลาคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูนี้ผัดพริกหยวกหมูสามชั้นค่ะพี่น้องไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้องจ้าลงมือทำผัดพริกหยวกหมูสามชั้นกันเลยค่ะแม่น้องวันกับแม่น้องวุ้นค่ะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะน้ำมันร้อนเราก็จะใส่กระเทียมที่เราสับไว้ลงไปผัดค่ะ เฮ็ดหลายค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าสร้างหลายนี่ค่ะผัดกระเทียมให้หอมจ้า กระเทียมเริ่มหอมแล้วเราก็จะใส่หอมใหญ่หรือว่าหอมพม่าลงไปผัดค่ะ ผัดหอมให้สุกหอมจ้ะ ผัดกระเทียมกับหอมใหญ่หอมใหญ่สุกแล้วเราก็สิใส่เนื้อหมูลงไปผัดจ้ามาค่ะใส่เนื้อหมูที่เราหั่นไว้ลงไปผัดให้สุกเลยค่ะ ผัดเนื้อหมูจนสุกพุ่นละค่ะพี่น้องจ้าจังสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะจ้าเนาะผัดไปเรื่อยๆจนเนื้อหมูสุกจ้า สูตรแม่น้องวุ้นนะคะลองทำตามดูได้จ้ะ มาจ้าตอนนี้แม่น้องวุ้นก็ผัดเนื้อหมูจนสุกแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่พริกหยวกที่เราล้างหั่นทำความสะอาดไว้จ้ะ ผัดพริกหยวกให้สุกจ้าบัดนี้จังสิเริ่มปรุงเนาะค่ะเนาะ ให้ผัดให้ทุกอย่างสุกดีก่อนนะคะถึงจะปรุงค่ะ เต็มกระทะเลยจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้าปรุงกันเลยค่ะบัดนี้แม่นุ่นก็ได้ผัดพริกหยวกจนสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่รสดีค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำตาลทรายจ้ะ ซอสหอยเอ้ยซอสฝาเขียวค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยจ้ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแบบนี้แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ซิมเบิ้งรสชาติแซ่บแล้วก็คือโอเคค่ะสำหรับเมนูผัดพริกหยวกหมูสามชั้นค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้เข้ากันดีแล้วซิมเบิ้งรสชาติจ้า นี่ค่ะผัดทุกอย่างสุกเรียบร้อยปรุงรสชาติชิมดูแซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ้าขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็สิใส่ต้นหอมแต่งหน้าให้สวยงามค่ะใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้า คนต้นหอมให้ยุบสลบค่ะพี่น้องจ้าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูผัดพริกหยวกหมูสามชั้นค่ะแต่งหน้าด้วยพริกแดงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟไปค่ะบัดนี้เดี๋ยวจานมาตักแต่งเสิร์ฟลุงปานาอากันเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดพริกหยวกหมูสามชั้นพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าขั้นตอนสุดท้ายแต่งหน้าด้วยพริกแดงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะผัดพริกหยวกหมูสามชั้นค่ะไปจับเอาจานมาตักเสิร์ฟกันเลยจ้า มาจ้า ตักผัดพริกหยวกหมูสามชั้นเสิร์ฟเลยจ้าฮ้อนๆเลยพี่น้อง โอ้ยเต็มจานหม้อกรอบอีกคือก็พี่น้องจ้า นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟฮ้อนๆอายห่วยๆเลยค่ะพี่น้องจ้าสำหรับผัดพริกหยวกหมูสามชั้นพร้อมเสิร์ฟลุงป้านะอาแล้วค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมากคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจแม่น้องวุ้นได้ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ้ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปกับผัดพริกหยวกหมูสามชั้นจานใหญ่ๆจ้าพบกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ